สำหรับนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลายๆส่วนคนก็ตั้งตาจับตาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างก็มีหลายส่วนครับไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมีเรื่องของพักหนี้แล้วก็มีเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาททีนี้ก็มีคนถามเยอะว่าไอ้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ย ได้ไปแล้วแล้วสิทธิ์บัตรคนจนยังได้อยู่หรือเปล่าหรือบัตรประชารัฐนะครับพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ยกเลิกแต่ว่าก็ต้องมาดูอีกว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีนโยบายในเรื่องของการเติมเงินให้สำหรับครอบครัวที่รายได้ไม่ถึง 20,000 บาทครับแต่ว่าต้องอ่านภาพทั้งหมดออกก่อนว่ารัฐบาลรอบนี้เป็นรัฐบาลที่เป็นพรรคผสม ไอ้คำว่าพรรคผสมเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปมันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ของพรรคพลังประชารัฐเมื่อปี 2562 มันก็จะมีหลายๆพรรคมารวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพรรคเองเขาก็ต้องพยายามขับเคลื่อนนโยบายของเขาเนี่ยให้เกิดขึ้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะรอบหน้าเอาไว้หาเสียงนะครับว่าพูดแล้วทำอย่างเช่นรอบก่อนหน้านี้เนี่ยก็พรรคที่ขับเคลื่อนนะครับอย่างหลักๆเลยก็อย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยโปรโมทเรื่องกัญชาไว้ก็ทำนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่านโยบายของพรรคการเมืองหรือพรรคร่วมต่างๆที่เขาได้หาเสียงไว้หลักๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐก็หาเสียงไว้ว่าจะเพิ่มเงินในบัตรคนจนเป็น700นะครับส่วนของพรรค ลุงตู่นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็หาเสียงไว้เพิ่มเป็น 1,000 แต่พอมันเพิ่มเงินแบบนี้เงินในคลังมันมีไม่พอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สิทธิ์แบบนี้ พรรคที่เป็นฐานะของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเขาจะเอาของเขาก่อนแหละซึ่งเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นภาพใหญ่พอๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พรรคเพื่อไทยเขาโปรโมทอย่างเต็มที่ผลักดันอย่างเต็มที่ครับแน่นอนว่ารอบนี้เนี่ยเราได้แน่ไอ้เงินดิจิมอนเนี่ย <laughs> เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ 10,000 บาทนะครับแต่ว่าจะได้เมื่อไหร่ก็คิดว่าน่าจะมีการทำระบบต่างๆเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยผมคิดว่าน่าจะเป็น ในช่วงของปีหน้าซึ่งทางคุณเผ่าภูมิเนี่ยเขาพยายามบอกออกมาว่าอยากจะให้ใช้เนี่ยให้มันช่วงคล่อมในส่วนของสงกรานต์เพราะมีโอกาสที่จะกลับไปใช้เงินตัวนี้เนี่ยที่ภูมิลำเนาครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องมาดูนะครับว่า นโยบายต่างๆจะถูกขับเคลื่อนเป็นอย่างไรบ้างแล้วอะไรทำก่อนทำหลังแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการ ต่อในเรื่องของการผลักดันวาระต่างๆที่ค้างอยู่ในสภาอย่างเช่นนะครับกฎหมายสำคัญเลยก็อย่างเช่นสมรสเท่าเทียม รอบนี้เนี่ยถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้ทันเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเสนอใหม่นะครับก็ ยื่นไปเนี่ยมันจะหมดอายุสักสัปดาห์หน้าถ้าเสนอแล้วก็รีบผ่านมีการจัดตั้งรัฐบาลได้รวดเร็วเนี่ยสมรสเท่าเทียมก็น่าจะออกมาก่อนครับ